เครื่องดื่มที่ทำให้เช้าวันธรรมดาของคุณ กลายเป็นวันที่พิเศษที่สุดในโลก ทุกคนเคยเป็นแบบนี้บ้างไหมคะ เวลาอยากดื่มอะไรที่สดชื่นสดชื่น แต่ก็กลัวน้ำตาลจะสูง ไขมันจะเยอะ หรือบางทีดื่มนมวัว ก็รู้สึกไม่สบายท้อง ไม่สบายตัวอีก ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเลยค่ะ เพราะวันนี้เรามีตัวช่วยดีๆมาแนะนำนมข้าวโอ๊ตของแบรนด์กู๊ดเมดที่ทั้งอร่อย ดื่มง่าย แคลอรี่ต่ำไขมันน้อย แต่ยังได้ไฟเบอร์สูงทำให้อิ่มนาน บอกเลยว่าดีต่อสุขภาพสุดๆ ใครสายรักสุขภาพต้องลองเลยค่ะ มีถึง สอง สูตรให้คุณเลือกเลย สูตร original ข้าวโอ๊ตธรรมชาติจากประเทศออสเตรเลีย ไม่เติมน้ำตาลหรือสารให้ความหวาน ไม่แต่งสี ไม่แต่งกลิ่น ไม่ใส่วัตถุกันเสีย สูตรช็อกโกแลต deluxe ข้าวโอ๊ตธรรมชาติจากประเทศออสเตรเลีย พร้อมกับช็อกโกแลตแท้ระดับพรีเมียมจากยุโรป ไม่แต่งสี ไม่แต่งกลิ่น ไม่ใส่วัตถุกันเสีย สุขภาพที่ดีต้องเริ่มจากสิ่งที่เราดื่มทุกวันนะคะ ลองเปลี่ยนมาเป็นนมข้าวโอ๊ตแทน แล้วคุณจะรู้ว่าเครื่องดื่มที่ทั้งอร่อยและดีต่อสุขภาพนั้นมีอยู่จริง แล้วทุกคนล่ะคะ เคยทานนมข้าวโอ๊ตยี่ห้อไหนแล้วบ้าง ลองคอมเมนต์มาแชร์กันหน่อย
ขอให้ทุกคนชีวิตดี มีตัวช่วยกันเยอะๆนะคะ